ในแง่ของการงานกันก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เฉิดฉาย เปล่งประกาย เจิดจรัส โอ้ ฟังดูแต่ละคำเนาะ ดูมีความแบบว่า <laughs> ว้าว พอสมควร เดือนนี้เป็นเดือนที่ถ้าทำผลงานในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณก็จะเป็นจุดเด่น เป็นจุดที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีคนให้การยอมรับ มีคนให้การสนับสนุนผลักดันให้คุณได้ใน ได้ในจุดที่แบบคุณคาดหวังอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่านะเนื่องจากไพ่ที่มันปรากฏเนี่ยนะคะ มันจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าคุณจะเด่นขึ้นมาจากการแรงสนับสนุนของคนใกล้ตัวด้วยนะคะ อาจจะเป็นแบบคนที่เขามองเห็นศักยภาพและความสามารถบางอย่างในตัวคุณนะคะ เขาพยายามดันให้คุณได้รับการโปรโมท เขาพยายามดันให้คุณได้โปรเจกต์ เขาพยายามช่วยเหลือให้คุณได้ในสิ่งที่เขามองว่าคุณควรได้รับนะคะ อาจจะเป็นการได้งานแล้วคือมีคนช่วย cheer up มีคนช่วยเป็นคนคนสนับสนุน มีคนช่วยเป็นคนการันตีให้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็ได้งาน อันนี้สำหรับถ้าใครที่หางานนะ ก็จะเป็น feel ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านก็จะได้รับในสิ่งเหล่านี้ไป ส่วนถ้าแบบมีคนมีงานอยู่แล้วทำงานอยู่เนี่ย อย่างที่บอกคือมันจะมีคนคอยเป็นป๋าดันเจ๊ดันให้กับคุณน่ะ คือทำคอยผลักดันคุณแล้วคุณได้ในจุดที่ ที่คุณมีความรู้สึกว่าเออมันมันเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะ แต่มันได้แล้วมัน success นะคะ ได้รับความได้รับคำชื่นชม ได้รับการยอมรับนะคะ ได้รับการเขาเรียกว่าเหมือนดูดูแล้วหลายคนมองว่าคุณเป็นมือโปรในเรื่องนั้นๆ ในงานที่คุณทำตรงนั้นนะคะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการงานในรอบของเดือนธันวาคมนี้ถ้าต้องการการร่วมไม้ร่วมมือจากใครคุณลองคุยกับเขานะคะ จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าทำงานในเรื่องของงานขายนะคะ งานที่ต้องทำยอดทำเป้าอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คือปิดได้สวยจบได้ดีนะ ใช้คำนี้แล้วกันมงลงนะคะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะ ก็ถือเป็นข่าวดีในเรื่องของการทำงานสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับใครที่ไปเริ่มชีวิตนะคะ ในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นที่ทำงานใหม่ หรือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คุณจะเด่นขึ้นมา คุณจะเด่นในที่ตรงนั้นของคุณ บีบี้ใช้คำนี้นะ คือมันจะมีคนมองเห็นนะว่าแบบเอ้ยโอ้คุณก็เก่งเหมือนกันนะในเรื่องนี้คุณทำตรงนี้ได้อย่างนั้นอย่างนี้เขาจะเห็นบางอย่างในตัวคุณนะคะ แล้วเขาจะพยายามดึงคุณหรือชักชวนคุณว่าเออไปทำตรงนั้นไหมล่ะมาทำอย่างนี้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟีลประมาณอย่างเงี้ยมีคนคอยผลักดันส่งเสริมคุณอยู่นะคะฉะนั้นเป็นเรื่องดีในแง่ของการงานนะคะต้องบอกอย่างนี้ในแง่ของการเงินเป็นยังไงบ้างล่ะคะดูแล้วจากไพ่ที่มันปรากฏนะของชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์จะเจอภาวะที่มีเงื่อนไขในเรื่องของการเงินการลงทุนบางอย่างอะเนาะแล้วมันเป็นเงื่อนไขที่บางทีคุณรู้สึกว่าคุณขัดไม่ได้หรือบางคนเนี่ยถ้ามันจะมีเหตุที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินสตุ้งสตังอะไรก็ตามอะมันจะเป็นเรื่องที่พ่วงกันกับคำว่าเงื่อนไข นะเช่นเหมือนกับว่าบางคนบอกว่า เราไม่ได้อยากเสียตังค์ในเรื่องนี้ แต่บังเอิญมันมีเงื่อนไขมีสัญญา มีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อผูกมัดเอาไว้ว่าถ้าคุณไม่สามารถทำในสิ่งเหล่าทำอย่างนี้อย่างนี้ได้นะคุณจะต้องจ่ายเงินตรงนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคุณจะได้เห็นภาพมากขึ้น สองบางคนได้เหมือนกันเป็นการได้รับแต่เป็นการได้รับแบบมีเงื่อนไขเช่นเราให้เงินคุณนะแต่คุณจะต้อง คืนเราคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเราเท่านี้เท่านี้เท่านี้เดือนละเท่านี้เท่านี้ทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟีลเหมือนอย่างเงี้ยนะมันเป็นลักษณะของการ สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณพอสมควรบางคนเนี่ยมีเหตุที่ต้องจ่ายเพราะอะไรเงื่อนไข เช่นคุณรับปากเขาเอาไว้ คุณมีสัญญาร่วมกันกับเขาอย่างเงี้ยนะคะฟีลประมาณนี้ฉะนั้นน่ะให้คุณฟัง keyword ตรงนี้ไว้อะไรก็ตามที่เป็นภาวะการเงินแล้วมันมีคำว่าเงื่อนไขเข้ามา สัญญาเข้ามานะคะเงื่อนไขที่ว่าเนี่ยคือการ คู่สัญญาใช้คำนี้แหละคู่สัญญานะคะมีเงื่อนไขเข้ามาตรงเนี้ย มันจะมีคนเขาเรียกว่า อาจจะมีคนปั่นปั่นปั่นประเด็นทำให้คุณรู้สึกแบบเออปวดหัวหน่อยนึงนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะคะฉะนั้นเนี่ย เดือนเนี้ยถ้าจะระวังอะไรเนาะพี่พี่บอกมองว่าให้ระวังในเรื่องของการเงินที่มีในเรื่องของคู่สัญญาถ้าคุณจะทำสัญญาอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับการลงทุนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางการเงินของคุณดูให้ดีดูให้ลึกดูให้แน่ใจนะคะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะทีนี้ ในแง่ของความรักและความสัมพันธ์ คนโสดเองช่วงนี้มีโอกาสที่บางทีเจอคนแล้วมาทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจนะคะมีคนเข้ามาเนี่ยคนอาจจะอยากคุยอยากอะไรกับคุณอย่างเงี้ยแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากที่จะอะไรด้วยเพราะว่า มันเกิดความรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ชอบหรือไม่ถูกจริตบางอย่างอะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าเข้าใกล้คุณทิ้งไม่ทิ้งระยะให้คุณเลยเข้าใกล้มากกว่านี้คุณก็อาจจะแบบลั่นวาจาอะไรบางอย่างออกไปได้เหมือนกันนะวาจาแรงๆให้เขาหรือต่อว่าหรือพูดเขาอะไรพูดใส่เขาอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นฟีลประมาณเนี้ยเหมือนคุณก็พยายามที่จะแบบ ที่จะไม่เปิดโอกาสอะ <laughs> พี่ใช้คำนี้แล้วกันคุณก็พยายามที่จะไม่เปิดโอกาสให้กับอีกฝ่ายนึงแต่ถ้าเขาพยายามจะเล้าหรือคุณมากๆอะคุณก็พร้อมที่จะเปรี้ยงใส่เขาพร้อมที่จะแบบ พูดอะไรหรือแสดงออกบางอย่างที่ค่อนข้างจะแรงๆให้เขารู้สึกสะดุดบ้างนะคะในเรื่องของคนมีคู่เองเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และ เอ่อเรื่องของความไวของวาจา นะคะเพราะว่าไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีการเขาเรียกว่ามี มีประเด็นบางอย่างที่เป็นเรื่องถกเถียงกันระหว่างคุณกับคู่ของคุณแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้เกิดความคุกรุ่น นะคะอารมณ์บรรยากาศมันจะมาคุมาคุหน่อยนะคะไม่ถึงขั้นโกรธแต่จะตึงๆสักนิดแล้วนะคะทีนี้ถ้ามันมีประเด็นอะไรเพิ่มขึ้นมาระหว่างคุณกับคู่ของคุณอีกเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เหมือนกับว่า เอ่อ ระเบิดอารมณ์ใส่กันอะเปี้ยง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 ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ feel นี้ฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าคุม mood กับโทนสักนิดนึงนะคะในเดือนนี้ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ สุขภาพนะคะ มีอะไรอยากจะบอกเป็นพิเศษไหมบิบี้มองว่า ถ้าดูจากตรงนี้บางคนนะคะที่มีโอกาสไปเจอหมอนะคะได้พบหมอหรืออะไรอะค่ะมันจะมีประเด็นบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณที่ผู้เชี่ยวชาญ หรือเอ่อผู้ที่สันทัดในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บตรงนั้นนะจะมีการเตือนคุณนะคะคำว่าเตือนในที่นี้มันจะมีสองแบบนะหนึ่งร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนบางอย่างให้คุณรู้แล้วว่ามันมีความผิดปกติอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองว่าสิ่งที่มันเจออยู่ในเวลานี้มันไม่ปกตินะคะ แค่เพียงว่ามันไม่ปกติแบบไหนอันนั้นก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ไปเจียระไนเอานะคะไปลงรายละเอียดเอาแต่ว่าคุณจะรู้แล้วว่าเอ้ยทำไมร่างกายฉันช่วงนี้มันออกมาแบบนี้มันมีปฏิกิริยาแบบนี้คุณจะรู้สึกเลยว่ามันแปลกไปมันเพี้ยนไปมันไม่ปกตินะคะ สองถ้าคุณนะคะอย่างที่เกริ่นไปถ้าคุณมีโอกาสได้เจอหมอพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีภาวะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวโรคภัยบางอย่างที่อยู่กับตัวเองอยู่แล้ว คุณจะได้รับการแจ้งจากหมอให้หยุดพฤติกรรมบางอย่าง นะคะหมออาจจะสั่งบอกคุณว่าสิ่งนี้ไม่ได้แล้วหรือบางคนหมออาจจะบอกว่ารอไม่ได้แล้ว อ่าถ้าจะรอรอไม่ได้แล้วนะคะจะขยายเวลาต่อแบบยังไม่อยากทำหัตถการอะไรในเวลานี้แล้วหมออาจจะบอกเออรอไม่ได้แล้วค่ะต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางท่านอาจจะเบาๆก็แค่หมออาจจะบอกว่าคุณต้องหยุดพฤติกรรมเหล่านี้นะ อ่าถ้าคุณยังอยากที่จะแบบ enjoy ชีวิตของคุณอ่ะคุณต้องหยุดสิ่งเหล่านี้เขาจะมีการแจ้งเตือนคุณมานะคะบอกให้คุณรู้ว่าเรื่องอะไรที่คุณต้องหยุดเรื่องอะไรห้ามทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นในแง่ของเดือนนี้บิบี้มองว่า มันจะมีทรายอ่ะเป็นตัวเป็นสัญญาณบางอย่างที่มาจากร่างกายของคุณนี่แหละแล้วคุณก็จะรับรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่า เออเฮ้ยมันเริ่มมีอาการไม่ปกติบางอย่างแล้วว่ะนะคะฟีลนี้นะฉะนั้นไปลองสังเกตร่างกายของตัวเองดูร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดค่ะที่จะบอกให้คุณรู้ได้ว่า มันมีความผันผวนอะไรเกิดขึ้นบ้างกับตัวคุณนะคะ